ตั๊กแตน ชลดาเคลื่อนไหวล่าสุด ขอโทษแล้วแต่ขอโทษเพียงคนเดียว เรียกว่ากลายเป็นมหากาพย์ดราม่าวงการลูกทุ่งไทย เมื่อตั๊กแตน ชลดาได้โพสต์เฟซบุ๊กเดือด ฟาดกระเทย เพื่อนนักร้องลูกทุ่ง ซึ่งทำให้การโพสต์ของตั๊กแตนในครั้งนี้ ชาวเน็ตก็ขึ้นรถทัวร์ไปถล่มด่าจ๊ะนงผณีและเอมวิชวัฒน์กันทั้งประเทศ จนจ๊ะนั้นก็เปิดใจเสียงสั่นน้ำตาคลอ ประกาศแตกหัก และจะไม่ขอยกมือไหว้อีก ต่อมาตั๊กแตนก็เปิดใจผ่านไลฟ์ในเวลาไล่เลี่ยกัน ช่วงหนึ่งก็กล่าวว่าพี่แตนไม่โกรธเขาหรอก ถึงเขาจะโกรธจะเกลียดพี่แตน พี่ก็อาจจะมีโกรธบ้างเคืองบ้าง แต่ก็ไม่ถือวิสาสะว่าจะไม่เจอหน้ากันหรือไม่อะไร หรือจะไม่พูดกัน คนเรามันก็มีโอกาสผิดพลาดกันได้ ยิ่งเขาเด็กกว่าเรา เราก็ให้อภัยได้ ให้โอกาสได้ อย่างที่แตนเคยได้รับโอกาสจากใคร เหมือนกัน กว่าที่เราจะโตมาถึงจุดนี้ คนเราก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้าง แต่อะไรที่เรารู้ตัวว่าเราผิด เราก็ไม่ต้องแถ เราก็แค่ยอมรับตรงๆ แค่นั้นเอง และดูเหมือนว่าเรื่องราวจะไม่จบลงง่ายๆ เพราะต่างฝ่ายต่างก็ไม่มีใครยอมใคร ล่าสุดนั้นตั๊กแตนสายตรงโทรขอโทษเอมวิชวัฒน์แต่ไม่ขอโทษจ๊ะนงผณี ทางด้านตั๊กแตนได้โพสต์ข้อความว่าเมื่อคืนแตนแทบไม่ได้นอน กดย้อนดูไลฟ์ของตัวเอง อ่านความคิดเห็นของแฟนคลับ รวมทั้งคนที่เข้ามาดูไลฟ์ แตนก็รู้สึกผิดหวังกับตัวเอง มันก็จริงอย่างคนเขาว่า แตนใช้อารมณ์มากเกินไป วันนี้แตนเลยอยากขอโทษเอม ที่ไปคิดเองว่าน้องเขาด่าแตน ทั้งที่ถ้ามีปัญหาก็ควรถามน้องตรงๆ แตนก็เสียใจที่ทำให้คุณย่าเอมร้องไห้ แตนเพิ่งรู้ว่าเอมนั้นเป็นแฟนเพลงของแตน และร้องเพลงแตนบ่อยๆ เรื่องมันจะไม่ลุกลามใหญ่โตถ้าแตนเลือกที่จะลดอารมณ์ของตัวเอง และโทรคุยตรงๆตั้งแต่แรก แตนย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไปแล้วไม่ได้ แต่แตนจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกในอนาคต วันนี้แตนได้โทรคุยแล้วก็ขอโทษเอมเป็นการส่วนตัว น้องน่ารักมาก รับฟังแล้วก็เข้าใจ แตนจึงอยากขอโทษเอม และขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้ผิดหวัง จากใจ ตั๊กแตน ชลดา